นครสัมพันธรักษ์นะครับ จากแบรนด์ NAGARA ครับ
สวัสดีครับพิสิทธิ์ 27 FRIDAY นะครับผม
ผมสมชัยสมวัฒนานะครับ เป็น art di แล้วก็ head designer ของ FLYNOW ครับ
ไฮไลท์เสื้อผ้าของ NAGARA คงไม่มีอะไร มากไปกว่าตัว fabric นะฮะ เพราะเราทำผ้าเองทั้งหมด แล้วก็จะมีเทคนิคใหม่ ๆ ที่ไปเรียนมาใหม่ๆทุกๆ ปีอะครับไปคอยติดตามกันแล้วกัน ความท้าทายเหรอครับ เราก็จะเป็นท้าทายตัวเราเองอะฮะ มันจะว่าจะมีอะไรที่จะคิดให้มันใหม่ขึ้น แล้วก็จะให้พวกที่คอยติดตามแฟชั่น NAGARA เนี่ยจะได้ดูว่าเรามีอะไรมาเสนอสำหรับแต่ละปีแต่ละปีอะฮะ
BIFW ครั้งนี้นะครับ 27 FRIDAY ก็มีคอนเซปต์มาฝากทุกคนก็คือ Make in Thailand นะครับผมสิ่งที่ใกล้ตา รอบๆตัวเรามาทำอยู่ใกล้ตัวเราให้ได้มากที่สุด วัฒนธรรมไทย มีเพลงไทย มีเด็กไทยที่จะเอามาเดินแล้วเอามาใช้ให้สากลโลกได้เห็นว่าจริง ๆ ของคนไทยอ่ะมันก็มีดีอยู่เหมือนกัน ไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ
เราใช้ชื่อ Collection The Sea Mist เป็นทะเลหมอก แน่นอนในการตีความเราเห็นความงามแล้ว แล้วถ้าเราจินตนาการต่อไปอีกว่าถ้าเกิดหมอกมันเกิดขึ้นที่ทะเล กลายเป็นทะเลหมอกหรือหมอกทะเล แล้วก็มันเป็นหมอกที่เกิดขึ้นในยามซึ่งมันสลัวสลัวย้อนกลับไปถึงยุคที่มัน ก่อนมนุษย์เกิด เราอาจจะย้อนไปในยุคของไดโนเสาร์น้ำมันมีอะไรบ้าง บนภูเขามีอะไรบ้าง มันก็เลยเป็นการจุดประกายทำให้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็น key หลักนำความรู้สึกนี้มาทำเป็น Collection The Sea Mist
แล้วเจอกันนะครับที่ BIFW
พบกันที่งาน BIFW ที่ SiamParagon Only
SiamParagon Only
SiamParagon Only นะครับผมเชิญชวนนะครับ